ประมาณนะพี่น้องครับ ครับผมเห็นบ่ครับบักเอฟเลยพี่น้องเดี๋ยวผมซูมให้เบิ่งพี่น้อง โอ้โห พี่น้องโอ้ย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  พี่น้องครับพี่น้อง ค่อยๆลงมาเด่น อู้อู้ ผมบ่ประมาทเพื่อนแล้วพี่น้องผมอยากมันกัดผม เดี๋ยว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  อู้มันทางไงพี่น้อง พี่น้อง ว้าว ว้าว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  โอ้โห โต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  บูพี่น้อง น้ำหวานบักเอฟเลยพี่น้องเนี่ยว้าว เห็นไหมครับ อะหยะเลยครับ โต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  เอาลงมาเลยนะครับ ผมก็หวาดเสียวนะพี่น้องเนี่ยเห็นไหม คุ้มหน้าคุ้มตากัน มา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 ช่วยกันเด้อครับเร็ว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  โอ้ พี่น้อง บักเอฟเลยอบาลาเฮลพี่น้อง น้ำเพิง บนหอดเดือนหามาได้พี่น้องเห็นปะ ว้าว พี่น้องเห็นไหม เห็นไหม สู้ตายสู้ตายแฮ่นายจ้านายจ้าพี่น้อง กัดแก้มกัดแก้ม สู้ตายเลยมามามา อ๋อ พี่น้อง <laughs> เห็นไหมฝีมือเฮา โอ้โหพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ <laughs> มาครับมามามา เป็นไดครับเป็นได บอกแล้วบอกฟังพี่น้อง โอ้ โทษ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  โอ้ เป็นไดเป็นได โอ้ พี่น้องพี่น้องคอยลง พี่น้อง มาดึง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  ดึงมาดึงพี่น้องไปได้ โอ้บินอ้อมเวียนวนพี่น้องบักอากเลยพี่น้อง ปัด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  ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาลงเนาะครับเอาลงเอาลงเอาลง โอ้ หายากพี่น้องเอา หายากหายาก เห็นบ่ พี่น้องหายาก นะครับนะ ครับผ้าเอาห้างมิ่มพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมันสิเสียของพี่น้องเอาใส่จานนะห้องไว้หามันหยวด เดี๋ยวมันสิหยวดเดี๋ยวมันสิหยวด นะครับโอ้ย มาแล้วมาแล้วเห็นไหม นะจ๊ะนะจ๊ะอืม เอาก็เคลียร์ตัวมันออกพี่น้องมาที่เนี่ย นะครับ ค่อยๆเคลียร์ออกครับค่อยๆเคลียร์ออกเห็นไหม ว้าว มาแล้วพี่น้อง กินกับเขาก็ได้พี่น้อง เอาค้ำเขาตุยนะพี่น้อง เดี๋ยวจะไปตุยแม่มันเหรอครับ <laughs> เอาละครับพี่น้อง ครับผมครับครับ เคลียร์ออกได้นะครับนะ พี่น้องครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาเคลียร์ออก อืม นะจะนะจะ ว่าแล้ววะ อืม เดี๋ยวมันจะหักมันหักแล้ว วางไว้นี่พี่น้อง เห็นไหมครับ กากซากเลยพี่น้อง ว้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อู้ หายากพี่น้องห้างไงไปนี่เต็มจานอาญาเลยเห็นบ่ครับ เห็นไหมครับ อืม เอาคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก็สักก่อนเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวจะให้เบิ่งใหม่ครับ วิธีเขาเอาเขาจะไปขาแม่มันพี่น้องเคลียร์มันออกพี่น้อง ครับค่อยๆเคลียร์ออกพี่น้อง ครับค่อยๆเคลียร์ออก นะครับเออให้เขาไปหา เออว้าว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  ให้เขาไปหา นั่นมาพี่น้อง อันตรายอยู่เด้เนี่ย ครับ เขาไปหาดูดน้ำหวานมาเฮ็ดห้างไหมนะพี่น้องนะ นะครับอืม เอาละครับสำนีเนาะพี่น้องเนาะครับผม <laughs> นั่นไหนเห็นไหมครับผม <laughs> ครับคลิปหน้าพอกันไหมครับ